เหรียญกล้วยไม้มีเฉพาะกล้วยไม้อันนี้ไม่ต้องไม่กลัวว่าจะไปปนกับเหรียญบาทเหรียญ5 บาทละ ชุมนุมกล้วยไม้โลกครั้งที่9พ.ศ. 2521ผ่านมา40 กว่าปีแล้วนะเหรียญเนี้ย <coughs> ขออภัยค่ะ เหรียญเขาผลิตจากเนื้อเงินแท้ค่ะคุณภาพเขาก็ดี เห็นไหมคะอยู่ในสภาพที่ สวยและเหรียญเงินนะขอบอกเลยเห็นไหมคะจะดำเงินแท้ค่ะ เนี่ยท่านโดนอากาศถ้าอากาศเข้าได้นะคะเขาก็จะมีดำดำดำนิดนึงแต่ไม่มีปัญหาเลยนะคะดำแบบเนี้ยบางคนชอบนะชอบเหรียญที่มีดำก็บอกเป็นมิติดี ค่ะแต่ถ้าไม่ชอบดำก็มีวิธีการแก้ไขคือล้างได้อะค่ะแก้ไขได้ฟื้นฟูได้ เหรียญที่มีราคานะคะเหรียญที่มีราคาเหรียญที่มี ตัวติดผลิตน้อยหายากนะคะป้านาถแนะนำถ้าใครอยากฟื้นฟูนะคะที่กระสาบเขาก็มีรับฟื้นฟูนะคะแต่เขารู้สึกเขาจะคิดเป็นครั้งละมั้งถ้าป้านาถจำไม่ผิด ก็ลองติดต่อดูเพราะว่าเว็บของกรมธนารักษ์ก็มีเว็บกองกษาปณ์นะคะเขามีก็ลองติดต่อนั่นดูเหรียญที่มีราคาแพงๆเหรียญที่หายากอ่ะ ถ้ามีตำหนิหรืออะไรเงี้ยนะคะ ติดต่อไปฟื้นฟูได้บางคนเขาไปเจอจากตลาดนัดมานะคะเหรียญเงินขัดเงาแบบดำๆอะไรเงี้ยเขาก็เห็นป้านาถก็ไปเจอเขานะเขาก็เอามาฟื้นฟู แต่ป้านาถก็ไม่ได้ถามราคาเขาว่าฟื้นฟูเท่าไหร่อะไรไงไม่งั้นก็จะได้มีข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าเขาฟื้นฟูเหรียญแบบไหนแล้วก็ราคาเท่าไหร่ไว้วันหน้านะคะป้านาถจะหาข้อมูลมาให้ คือแก้ไขได้อะนะคะ จากแหล่งผลิตเลยเนาะต้นตอเลยเนาะโรงกษาปณ์ที่เขาผลิตมาแล้ว พอมีปัญหาเขาก็รับแก้ไขให้แต่ก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าคนที่จะเก็บแบบสวยๆอะไรเงี้ยนะคะเก็บแบบสมบูรณ์ แนะนำให้มาฟื้นฟู นี่เหรียญกล้วยไม้นะคะแล้วก็มาเหรียญ เอาเหรียญเงินเนาะ อันนี้รัชกาลที่9นี่นะ คุยเรื่องรัชกาลที่9อันนี้จะเป็นเหรียญที่ระลึก3 รอบพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่9วาระนะคะ3 รอบเห็นไหมคะพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราช พระชนมายุครบ3 รอบ 3 รอบพระชนมพรรษา เหรียญนี้จริงๆแล้ว ถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกเขาจะหัวขึ้นก้อยขึ้นเหมือนกันนะแต่อันนี้เขาอาจจะทำมาเป็นกึ่งหมุนเวียน รัฐบาลไทย20 บาท แล้วเป็นเนื้อเงินแท้ด้วย แล้วก็ราคาหน้าเหรียญคือ20 บาท เมื่อปีพ.ศ. 2506 ปี 2506 เงิน20 บาท 06 มีแบงค์หรือยัง มีแบงค์20 บาทหรือยัง ยังไม่มีนะคะ สมัยนี้ยังไม่มีแบงค์20 บาทค่ะ ใช่ไหมแบงค์20 บาทโทมัสแบบที่9มี20 บาทปะมีอ๋อมีค่ะมีค่ะมีขออภัยค่ะ มีโทมัส20 บาท ที่แบงค์สีเขียวใบใหญ่ๆ คือจะเปรียบเทียบไปดูว่าคือเงิน20 บาทน่ะค่าเงินน่ะโลหะ แสดงว่าโลหะตอนนั้นน่ะเขาต้องไม่ถึง20 บาทไม่งั้นเขาไม่เอามาทำ เหรียญ20 บาทได้นะค่าเงินโลหะ อันนี้น้ำหนักน่าจะ22 กรัม22 กรัมนี่ก็บาทกว่าเลยนะ ค่ะจำนวนผลิตนะคะ1 ล้านเหรียญ จำนวนผลิต1 ล้านเหรียญนะคะเหรียญ อ๋อเดี๋ยวป้านาดูน้ำหนักให้เขามีอยู่ น้ำหนักเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ35 เซนน้ำหนัก20 กรัมค่ะ20 กรัมก็เกือบ บาทเกือบบาท2 สลึงเกือบนะคะ20 กรัม20 กรัมจำนวนผลิต1 ล้านเหรียญ1 ล้านเหรียญค่ะถือว่าเยอะอยู่นะมาอันนี้อีกค่ะเหรียญ รัชกาลที่9อันนี้จะเป็นเหรียญที่ระลึก ปี14ห่างกันมาเกือบ10 ปีอันนี้ปี06นี่ปี14อันนี้10 บาทละ10 บาทก็จะเหลือก็จะเล็กและค่าเงินน่าจะแพงขึ้นแต่ยังไงก็10 บาทกันเนาะ โอ้ถ้ามีแลกนะแลก10 บาทมาโอ้โหแล้วเงินเนี่ยได้เงินนี่อันนี้ขนาดน้ำหนัก5 กรัม ไม่ถึง สลึงกว่าค่ะสลึงกว่าเพราะว่า2 สลึงเขา 7.5 กรัมเนาะสลึงกว่า5 กรัมกินตีสักกรัมละ30 บาท3 3 5 15โอ้ เนื้อเงินตอนนี้ก็ได้150 บาทแล้วว่ะค่ะ นะคะเหรียญเงิน ชนิดราคา10 บาท